พระแท้ต้องเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัยพระแท้ต้องเคารพพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย ศีล227ข้อของพระที่สวดปฏิโมกข์และอีก1,000 ข้อในบุพสิกขาเธอต้องศึกษารักษาไว้ เพื่อปกป้องเทิดทูนศาสดาตัวเองพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้า นี่คือพระนี่คือสมณะแท้อย่างนั้นหลวงปู่จะออกมาทำไม จะไม่เขาด่าทำไม ไม่ล่ะ หลวงปู่ยอมด่าก็ด่าที่ด่าหลวงปู่ถ้าใครด่าหลวงปู่พวกนั้นก็จมในนรกทันที นี่คือหลักธรรมแบบวินัย พระพวกนี้ไม่เคยเข้าป่าเลย พระพวกนี้ไม่เคยอยู่คนเดียวในป่าในเขาสลัดเป็นสลัดตาย ไม่ได้เข้าสู่ดงช้างดงเสือดงงูดงผี จึงไม่รู้จักสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าธรรมวินัยดูแลรักษาตัวเอง ถ้าพระวินัยไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่เข้าป่าไม่ได้ พวกช้างพวกเสือฆ่าตายหมดที่เห็นพวกไอ้เสือพวกช้างพวกอะไรที่ฆ่าพระก็เพราะว่าศีลไม่บริสุทธิ์ อยู่ในย่ามมีเงิน มีไม่มากหรอก100 บาทหนึ่งก็ตามก็ถือว่ามีแล้ว ผิดพระวินัยแล้ว อย่าไปแตะต้องสิ่งนี้ ห้ามยกเว้นเดินทางไกล เดินทางไกลนี่มาเดินทางไกลก็ไปเดินแบบอะไรล่ะ เราไปธุดงค์ไม่ใช่เหรอนะ เคยเดินทางไกลก็คือจำเป็นต้องไปภาคใต้นั่งรถไป ไวยาวัจกร มีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่านี้ท่านพระอาจารย์เอาไปค่ารถเท่าไหร่สมมติว่าค่ารถ1,000ก็เอาไป1,000หรือถ้าเกิน1,000ไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วก็ให้สละ เสียสละทิ้งในวัดนั้นเป็นของสงฆ์เงินที่เหลือ หรือสิ่งของก็เป็นของสงฆ์ก็เหลือไว้แต่ บริขารแต่เป็นปกติ ส่วนมากก็ไม่ยอมที่ ในย่าม บางทีก็ขับรถไปเอง จับเงินใช้ค่าน้ำมันจับจ่ายใช้สอยซื้อของกิน ตาอยากเห็นพระพวกนี้ทำลายศาสนา อาจารย์เบียร์แกพูดถูก ใช่หมดเลย เป็นบุคคลที่หายากมาก อย่างนั้นพระเจ้าโศกมหาราช ก็เป็นบุคคลไม่ดีที่ อย่าลืมนะแต่ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย หลักธรรมหลักวินัยถูกพระทำลายหมดแล้ว พระโมคคัลลีบุตรกับพระเจ้าอโศกมหาราชมาลื้อใหม่ จับพระศึก ในว่า 60,000 หรือ 600,000 รูปนี่แหละ ในสมัยนั้นแล้วทำสังคายนาใหม่ ถ้าพระไม่อยู่ในธรรมในวินัยจับศึกหมด ถ้าประเทศไทยเราทำได้เดี๋ยวนี้น่าจะทำได้ ถ้าพระดีค่อยเอาไว้พระไม่ดีทิ้งไป พระสักลิงสักลายพระทำเครื่องรางของขลังขายก็ หยุดซะ ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ อย่าไปทำ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำถือว่าเป็นเดียรฉานวิชา ห้ามเรียนเดียรฉานวิชาในศาสนาเราตถาคตเห็นไหม ห้ามเรียนฤกษ์ยามวันดีในศาสนาเราตถาคตเพราะเป็นเดียรฉานวิชา เลิกของเราตถาคตเลิกเช้าเธอทำดีก็เป็นเลิกดีของเธอ เลิกสายทำดีเลิกเที่ยงทำดีเลิกบ่ายเลิก ช่วงค่ำช่วงกลางคืนทำดีก็เป็นเลิกดีของพวกเธอ ถ้าเช้าทำชั่วก็เป็นเลิกชั่วชั่วของพวกเธอ นี่คือเลิกดียามดีของพระพุทธเจ้า นั่นพวกเราไม่เข้าใจตัวนี้ ไปหาพระก็ดูหมอดูหมอแล้วก็อาบน้ำมนต์พออาบน้ำมนต์ไปแล้วก็ซัดเอาไปมาก็เลย ได้ลูกสาวก็เลยเห็นไม่เป็นข่าวกาวกันน่ะจะเอาไงจะเอางั้นเหรอคือพวกเราจะเอาอย่างนั้นเหรอ เราต้องปกป้องศาสนาร่วมกัน ถ้าคิดว่า ศาสนาเลิศศาสนาประเสริฐก็ให้รวมตัวกันซะ ลูกเขาพูดถูกนะโยมก็พูดถูก อย่าลืมนะว่าคำพูดคำนี้นะเขาไม่ได้เอาจากทิฏฐิมานะ เอาจากหลักคำสอนคือพระไตรปิฎก เป็นผู้ที่มีความจริงใจเคารพพระพุทธศาสนาจริงๆจึงกล้าระดับนั้น ถ้าไม่เคารพในพระพุทธศาสนาจะไม่กล้าเลย เพราะว่าต้องถูกด่าสารพัดถูกสาปถูกแช่งสารพัด ถูกลองของสารพัดละไอ้พวกจอมขมังเวทมันยิ่งเยอะนะ หลวงปู่ไม่สน หลวงปู่ก็บอกแล้วหลวงปู่ยอมสละแล้ว ถ้าไม่พอใจก็มาฆ่าหลวงปู่นี่แหละหลวงปู่ก็นั่งอยู่ หลวงปู่ต้องการปกป้องศาสนา หลวงปู่ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นยังไง แต่พระดีจะสาธุด้วยกันรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพลังสามัคคีใหญ่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น นั้นจะไปโทษโยมเขาไม่ได้ ทีนี้เขาไปด่าแล้ววันนั้นลูกพูดให้ฟังเราไม่ได้ฟังหรอก ให้หลวงปู่ฟังคนนั้นคนนี้โอ้หลวงปู่ไม่ฟังหรือจะให้ฟังใคร นั่นน่ะเขาว่าพอก็คือพอแล้วน่ะ จะให้ฟังใครล่ะ นั่นเป็นการปกป้องพระศาสนา ก็สาธุการกับลูกเขาเท่านั้น นั่นคือในพระไตรปิฎกนั่นคือที่ลูกเขาเรียนมาในพระไตรปิฎก แต่พระเรานี่ต้องสำเนียกดูตัวเองที่ คนอื่นติเตียนเราด้วยธรรม คนอื่นติเตียนเรา ด้วยธรรมด้วยวินัยได้หรือไม่ พระเราเนี่ยให้คนอื่นมาติเตียนเราเนี่ย และตนเองติเตียนตนเองด้วยธรรมด้วยวินัยได้หรือไม่ เรานี่อยู่ในธรรมในวินัยไหม เวลาคนอื่นเขามาติเตียนนี่พวกเธออยู่ในธรรมในวินัยไหมก็ต้องยอมรับสิ หรือพระนางวิสาขาที่หรือพระนิกาเศรษฐีที่ นั่นแหละใครจะเป็นน้ำเบื่อน้ำเมากับพระ มิใช่พระนางวิสาขาเท่านั้นเลย ใครจะด่าพระเท่าพระนางวิสาขา นั่นเอาขนาดนั้น อย่างนั้นศาสนาเราจบแน่ ที่อยากเห็นพวกเรารวมตัวกัน ประการนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอันนี้หรอกเราก็เทศไปธรรมดา ตัวลูกเขาคนเราออกไปนั่นแหละ เราก็ไม่ทราบนะว่าลูกเขาออกไปนะเพราะมาทราบภายหลังที่ เห็นลูกเขาเอามาให้ฟังนี่นะ เห็นว่ามีคนดูแล้วกำลังแตกตื่นกันกับการเทศหลวงปู่กันนี่ก็ว่างั้นเอ้าแตกตื่นกับเราเรื่องอะไรเราเลยว่างั้น เราก็พูดตามความเป็นจริงนี่เราจะไม่แคร์ใครนี่แล้วเราก็ไม่ได้เชียร์ใครหรอก เราบอกว่างั้นเขาพูดถูกเราก็สาธุกับเขาแค่นั้นเอง จะว่าไง โยมเขาพูดถูกเขาพูดถูกหมดนี่ ถ้ามันไม่ดีเองนี่ ก็บอกว่าจะอยู่ได้ยังไงล่ะถ้าไม่ทำอย่างนั้นเอ้าหลวงปู่อยู่ได้ยังไง หลวงปู่ไม่เคยเห็นว่าขุดดินดาหญ้าสักที ไม่เคยจับเงินจับทองสักที ไม่เคยใช้จ่ายเงินทองสักทีถ้าจำเป็นต้องใช้จ่ายนี่ไปวัจกรหลวงปู่นั่น